สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอพูดถึงรายการที่ตอนนี้แฟนๆกำลังให้ความสนใจนะคะ ก็คือรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า นะคะ ทุกคนก็ต่างลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็น เก้า คนนะคะ ที่ได้เดบิวต์เป็นวง Girl Group จากรายการ Girl Planet นะคะ ก็เมื่อวานนะคะ หลังจากที่มีการประกาศผลการจัดอันดับรอบสองไปนะคะ ก็มีข่าวให้แฟนๆเนี่ยได้รู้สึกเสียดายนะคะ เพราะว่าสวีจื่อยินนะคะ เราไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ สวีจื่อยินนะคะ เธอเนี่ยก็เป็นเด็กฝึกหัดชาวจีนนะคะ ที่ถือว่ามีความสามารถมากๆเลย แล้วแฟนๆนะคะ ก็มักจะชื่นชมเธอนะคะ ในด้านของการเป็น vocal แล้วก็เสียงร้องของเธอนะคะ ที่ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีทักษะการร้องเพลงที่ดีมากๆเลยนะคะ จื่อยินนะคะ ก็ได้ประกาศถอนตัวออกจากรายการนะคะ หลังจากที่เธอเนี่ยผ่านเข้ารอบอย่างฉิวเฉียดในอันดับสุดท้าย จากการโหวตฝั่งกรุ๊ปเด็กจีนนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เธอก็ได้ประกาศถอนตัวออกไป เนื่องจากปัญหาในด้านของสุขภาพนะคะ อันนี้ก็คือ ที่รายการได้ออกมาบอกนะคะ ว่าเธอเนี่ยมีปัญหาในด้านสุขภาพก็เลยได้ถอนตัวออกไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เธอก็ได้มีข้อความที่ฝากถึงแฟนๆนะคะ เกี่ยวกับกรณีที่เธอเนี่ยได้ถอนตัวออกจากรายการนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะคะ ว่าเป็นเพราะว่าปัญหาสุขภาพของเธอเอง มันเลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกตัดสินใจลำบากมากกับการออกจากรายการ เพราะว่าเธอเนี่ยก็ได้คิดอย่างถี่ถ้วนแล้วนะคะ รวมทั้งได้หารือกับหลายๆฝ่ายจนได้ข้อสรุปนี้ออกมา แล้วเธอนะคะก็ได้ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้เธอ ขอบคุณทีมงาน mentor นะคะ รวมถึงเหล่าเด็กฝึกจากรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า ด้วยนะคะ ที่สร้างความทรงจำที่มีความสุขให้กับเธอ แล้วก็ตลอดตลอดระยะเวลาที่เธอได้ใช้ร่วมกันเนี่ย ถือว่าประสบการณ์เหล่านี้นะคะ ก็จะกลายเป็นความทรงจำที่แสนพิเศษนะคะ ที่เธอเนี่ยจะไม่มีวันลืมเลย แล้วเธอนะคะก็ยังได้กล่าวขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่คอยสนับสนุนเธอนะคะ แล้วก็เป็นเพราะความรักแล้วก็การสนับสนุนของแฟนๆ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยในการที่มาอยู่เกาหลีนะคะ มีแต่เรื่องสนุก แล้วก็ทำให้มันเนี่ยยิ่งมีความหมายกับเธอมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็ทำให้เธอเนี่ยยิ่งเสียใจนะคะ ที่เธอเนี่ยไม่สามารถอยู่ต่อจนจบรายการในครั้งนี้ได้ แล้วก็ต้องหยุดความฝันลงนะคะ แต่ว่าเธอก็บอกนะคะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเป้าหมายแล้วก็เส้นทางของเธอเนี่ยมันชัดเจนมากนะคะ แล้วมันก็เธอเนี่ยทำให้เธอเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะ ว่าจะเดินทางตามความฝันให้สำเร็จนะคะ แล้วก็เธอก็ได้ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้ความสนใจตลอดการแข่งขัน เธอก็บอกนะคะว่าจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ จะกลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งเร็วๆนี้นะคะ ด้วยภาพลักษณ์ที่สดใส แล้วก็จะเป็นคนใหม่ที่พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อความที่เธอได้ออกมาพูดถึงกรณีที่เธอได้ถอนตัวออกจากรายการไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกับจื่อยินให้มากยิ่งขึ้นนะคะ จื่อยินเนี่ยอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยนะคะ เธอเนี่ยผ่านออดิชั่นนะคะจาก สาม ค่ายใหญ่เลยนะคะ ก็คือ เจ วาย พี เอส เอ็ม Entertainment แล้วก็ Cube Entertainment นะคะ เธอเนี่ยออดิชั่นที่ เจ วาย พี เป็นค่ายแรกนะคะในปี สองพันแปด แล้วก็ค่ายที่สองก็คือ เอส เอ็ม Entertainment นะคะในปี สองพันสิบเอ็ด เท่านั้นนะคะ แล้วก็ค่ายเพลงเกาหลีค่ายสุดท้ายที่เธอออดิชั่นนะคะ ก็คือค่าย Cube นะคะในปี สองพันสิบสาม ซึ่งตอนที่เธอออดิชั่นที่ค่าย Cube นะคะ เธอก็อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ ก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็ผ่านทั้ง สาม ค่ายใหญ่นี้เลยนะคะ ก็คือออดิชั่นผ่านนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยนะคะจะต้องติดเรียนนะคะ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยไม่ได้ไปฝึกนะคะที่ค่าย สาม ค่ายนี้นะคะ เพราะว่าเธอเลือกที่จะเรียนนะคะ แล้วก็ทำตามความฝันในด้านของการเรียนไปก่อนนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ได้ออก อ่า ได้เป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ Youth with Youth ทู นะคะ แล้วตอนนั้นเธอก็ได้อยู่ในท็อป ยี่สิบ นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เดบิวต์นะคะ ก็เรียกได้ว่าเธอก็ผ่านรายการ Survival มาแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วตอนที่เธออยู่ในรายการ อ่า Youth with Youth เนี่ย เธอก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่มีความสามารถมากๆเลย แฟนๆ หลายๆคนนะคะที่ติดตามจื่อยินเนี่ยก็น่าจะรู้จักเธอมาจากรายการนั้นนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นถึงความสามารถแล้วก็ตามมาเชียร์ถึง Girl Planet ไนน์ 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 เลยนะคะ ซึ่งจื่อยินนะคะ เธอเนี่ยก็เป็นเด็กฝึกในสังกัดของ T Entertainment นะคะ ปัจจุบัน แล้วก็เป็นคนเชื้อสายจีนนะคะ สามารถพูดได้สามภาษาคือจีน อังกฤษ แล้วก็เกาหลีนะคะ จุดเด่นของเธอนะคะก็คือ vocal นะคะ แล้วก็สามารถร้องได้แตะทุกคีย์เลยนะคะ อันนี้คือความสามารถของเธอ เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบวงการ K-pop มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ว่างๆเนี่ยงานอดิเรกของเธอก็คือการทำอาหารไม่ก็แต่งหน้าหรือว่าเรียนหนังสือนะคะ จือยินเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่ถือว่ารักการเรียนมากๆเลยนะคะ เธอเนี่ยก็แม้ว่าจะตามความฝันในด้านของการเป็นศิลปินเป็นไอดอลนะคะ แต่ว่าเธอก็ไม่เคยทิ้งเรื่องการเรียนนะคะ ก็ยังตามความฝันไปพร้อมๆกันนะคะ ทั้งการเรียนแล้วก็การเป็นไอดอลนั่นเอง อันนี้นะคะก็คือเรื่องราวของจือยินนะคะ เธอก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่แฟนๆให้ความเสียดายนะคะกับ ความสามารถของเธอนะคะ ก็อยากให้เธอเนี่ยได้เดบิวต์แต่ว่าเนื่องด้วยปัญหาสุขภาพของเธอนะคะ ต้องทำให้เธอเนี่ยถอนตัวนะคะ แต่ว่ายังไงเธอก็ออกมาบอกกับแฟนๆนะคะ ว่าเธอเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับภาพลักษณ์ที่สดใสยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ออกมาแสดงความสามารถให้พวกเราได้ชมกันแน่นอนนะคะ ยังไงแฟนๆนะคะที่ติดตามจื่อยินอยู่นะคะ ก็ให้การสนับสนุนแล้วก็รอติดตามผลงานของเธอได้นะคะ ซึ่งแล้วก็ในปัญหาสุขภาพของเธอนะคะ เราก็ขอให้เธอเนี่ยหายเร็วๆด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้จื่อยินกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Girl Planet ไนน์ไนน์ไนน์ นะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเข้มข้นมากๆเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กันได้นะคะ